จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐมาให้นะจ๊ะของคืนวันที่สองสิงหานะจ๊ะ จะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่าแนวทางที่ให้นี้ มีตัวใดเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งรัฐแรกก่อนเนาะจ้ะก็คือของอังกฤษเนาะ จากอังกฤษเฮามื้อนี้เฮาก็ให้ เด่นสามกับเด่นห้าเนาะจ้ะ เด่นสามกับเด่นห้า ฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะฟันวิ่งรูดมื้อนี้เฮาก็ให้ฟันสามเนาะ วิ่งรูดเฮาก็ให้ สามกับห้าจ้ะ จ้ะก็ไปเบิ่งต่อสำหรับ ตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเบิ่งตัวเน้นนะจ๊ะก็ให้ สามสอง สามหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม จะหักไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ สามสี่ สามหกจ้ะ จะเฮาก็ให้แนวทางของ เอ่ออังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะหวยหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะ ก็เบิ่งแล้วมีตัวมักตัวชอบบ่เนาะจ้ะก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นเนาะจ้ะเฮาก็ให้ ไปกลับนำเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นเนาะ กะ ตัวเจาะตัวเน้นก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะเฮากะไปเบิ่งตัวนี้จ้ะฟันวิ่งรูดก็เอาไปลองเบิ่งกันเนาะจ้ะไปเป็นแนวทาง ว่าจะเข้ากันบ่เนาะสำหรับฟันวิ่งรูดนี่เนาะจ้ะ จะเฮากะไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะสำหรับ ของหวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮากะเบิ่งของอังกฤษแล้วเฮากะมาเบิ่งของเยอรมันต่อเลยเนาะจ้ะ จ้ะเยอรมันเฮาก็ให้เด่น เก้ากับสองเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะเบิ่งฟันก่อนเฮาก็ให้ ฟันเก้าเนาะจ้ะ ฟันเก้า จะสำหรับวิ่งรูดเนาะจ้ะ วิ่งรูดเฮาก็ให้ เก้ากับสองเนาะจ้ะวิ่งรูด จ้ะก็ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองกันเลยเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นก่อนเนาะ ตัวเน้นเฮาก็ให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ จะไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ เก้าสาม เก้าสี่ สองสาม สองสี่จ้ะ จ้ะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะเราก็ให้เป็นแนวทางเนาะจ้ะเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็จะบอกเสมอเนาะจ้ะสำหรับตัว เน้นเนาะจ้ะเจาะเจาะเน้นเนาะจ้ะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะก็แนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดนะจ๊ะจะเข้าง่ายกว่าเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะว่า เราจะเอาไปเล่นตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับของ รัสเซียเนาะจ้ะหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ จ้ะเราก็ให้เด่นเนาะจ้ะให้เด่น แปดกับสามจ้ะ เบิ่งฟันวิ่งรูดเลยเนาะจ้ะเราก็ให้ฟัน แปดเนาะจ้ะ ฟันแปด วิ่งรูดก็ให้แปดกับสามเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นเท่ากับแปดสาม แปดสี่ สามสี่ แล้วก็สามห้าจ้ะ จ้ะเราก็ไปเบิ่งตัวรองต่อเลยเนาะ ตัวรองเราก็ให้ แปดห้า แปดหก สามหก สามเจ็ดจ้ะ ถ้าสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะเราก็ให้เป็นแนวทางก็คือเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะ เราก็ไปเป็นตัวนี้เนาะจ้ะฟันวิ่งรูดตัวนี้ก็จะเอาไป เป็นแนวทางเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะจะเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะ จะเป็นได้เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของช่องน้องซอน ชาแนลแล้วเนาะจ้ะเทิงอังกฤษ เยอรมัน แล้วก็รัสเซียเนาะจ้ะ มีตัวมักตัวชอบในดวงใจบ่เนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นแล้วก็เอาไปพิจารณาได้อีกทางเลือกหนึ่งเด้อจ้ะ ว่าเราจะเล่นหนักเล่นเบาตัวใดเนาะจ้ะมักชอบตัวใดเราก็ สามารถเลือกเลือกไปได้เนาะจ้ะ จ้ะท้ายนี้ ช่องน้องซอน ชาแนล จ้ะก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชม ช่องน้องซอน ชาแนลนะจ๊ะก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า กลับพบกันใหม่เนาะจ้ะ ใน คลิปหน้าเนาะจ้ะคลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลกะขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า